สวัสดีครับพี่น้องชาว พี่น้องพี่น้องชาวโลก <laughs> พี่น้องชาวประชา ผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็ เข้าสู่ช่องยิปซีสถานแมจิกนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ คงมีความสุขกันตามอัตภาพ ความทุกข์ไม่ต้องไปพูดถึงมันครับ เพราะมันไม่มีประโยชน์ครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ที่ แส <coughs> ดงความคิดเห็นมา ประมาณว่าผม ต้องการพูดแต่เรื่องดีๆ เพื่อให้คนฟังรู้สึกดี <coughs> จริงครับ เป็นเรื่องจริงเลยครับ เจตนาที่ตั้งใจเลยครับ เรื่องดีๆมันน่าฟังกว่าเรื่องไม่ดีอยู่แล้วนะครับ ต่อให้มันเป็นเรื่องสมมุติ มันเป็นการสมมุติก็รู้สึกว่าดี เรื่องไม่ดีมันหาง่ายครับ แป๊บๆเราก็เจอแล้วนะครับ แล้วมันก็จะสะสม กลายเป็นความเครียด อารมณ์ร้อน ขี้โมโห ขี้ระแวง เพี้ยน แต่ นั่นแหละครับ ต้นเหตุมาจากความทุกข์ ต้นเหตุมาจาก รับ สิ่งไม่ดีเข้าไว้เยอะนะครับ เราฟังแต่สิ่งดีๆเรื่อยๆ บ่อยๆ ซ้ำๆ บ่อยๆ ซ้ำๆ เหมือนพอๆกับการลุ้นหวยครับ <coughs> มันก็เข้ามาหาเราเอง ผมก็ไม่เข้าใจว่าหวยคนนั้นดังคนนี้คนนั้นดังคนนี้ดังไปหาหวยนู่นดังมา มันถูกกันทุกคนต่างคนต่างดังอย่างเงี้ย มันก็ไม่ครับ มันเป็นแค่สถิติ ไม่ถูกก็เงียบ พอถูกที่อวดนะเป็นธรรมดาครับ ฟังเรื่องดีๆให้กับชีวิตกันดีกว่านะครับ สิ่งดีๆที่ผมจะมาบอก ก็คือ ถ้าคุณยังไม่มีความสุขในชีวิต ถ้าคุณยังค้นหาอะไรไม่เจอ คุณต้องออกจากที่ตรงนั้นนะครับบางทีที่ตรงนั้น ตรงที่คุณอยู่ ตรงที่คุณเจอ ตรงที่คุณใช้ชีวิต พลังงานด้านลบมันเยอะนะครับ พลังงานด้านบวกเท่านั้นแหละครับ ที่จะทำให้มีความสุข โดยไม่มีเงื่อนไขและข้อแม้ ด้านบวกเท่านั้นครับ หรือจะเรียกว่า mindset ก็ได้ครับ <laughs> Mindset มันต้องมากับพร้อมกับ อะไรนะ ลืมละ Vision เออ Vision Vision ไม่ใช่ Iron Man นะ เอาวันนี้มาดูไพ่ท่านที่เกิดวันพฤหัสบดีนะครับ ที่เท่าไหร่ คนเกิดในวันพฤหัสบดีนะครับ ประจำวันที่ สิบหก พฤษภาคมนะครับ จนถึงวันที่ ยี่สิบสอง อ่า ชมกันครับ สถานการณ์ อันแน่ ก็ตัดใหม่ ชนะ ชมกันครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ใบเดียวพอ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่ะ สถานการณ์ใบแรกครับ สองดาบ ยืนอยู่บนความไม่แน่นอน ไม่แน่ใจ เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง อืม ค่อนข้างจะหวาดระแวง อ่ะ เป็นเด็กถือดาบอีก อารมณ์ร้อนเข้าอีก อืม ดีไฮพิเต็ด อารมณ์เนี่ย อารมณ์หงุดหงิด อ่า กิงเหรียญการเงินมหึศา อ่า ก้าวดาบ สับสนวุ่นวาย ปั่นป่วนสมอง แต่ถือดาบ ยิ่งจะ ลุยเข้าใส่ อ่ะ จะติก ก้าวไม้เท้า เด็กถือไม้เท้าแล้วก็ <coughs> The Devil High Priest The Devil Justice เป็นไพ่ใหญ่นะครับ ในตำแหน่งที่เจ็ด มัน มันคือเรื่องที่คุณมีเรื่องจะต้องตัดสินใจครับ เนี่ย ใบแรกมันก็บอกอยู่แล้ว แต่ใบที่เจ็ดเนี่ยคือ อ่า ปัญหาที่เจอ และ กำลังเจอเนี่ย นั่นคืออยู่ สภาวะที่จะต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างนะครับ สองดาบเนี่ย มักจะ อ่า โลเลไม่แน่นอนไม่แน่ใจนะครับ ที่จะตัดสินใจอ่ะอืม เพราะนั้นมันจะมีไพ่มาขยายเนี่ยอย่าง Justice เนี่ย ใช้การตัดสินใจโดยตาชั่งครับนี่คือเหตุและผลนะครับ ค่อนข้างจะอารมณ์ร้อนนะครับ มีไพ่ดาบขึ้นนะครับ เด็กถือดาบแจ็คถือดาบเนี่ยคือระห่ำร้อนระห่ำแน่ๆนะครับ High Priest อ่ะมันก็เป็นด้านเรื่องอารมณ์นะครับ ที่ออกจะเหวี่ยง ออกจะแบบไม่นิ่ง เช่นกับ Devil เหมือนกัน Devil ก็ เรื่องของอารมณ์ คือ ไม่สนวิธีการกูจะชนะ กูจะต้องสมหวัง กูจะต้องได้อย่างที่กูต้องการได้ อะไรประมาณอย่างเงี้ยครับ เนี่ยคือ ไพ่ Devil นะครับ Justice ก็ ถ้ารากศัพท์นี่ Justice จะเป็นคนที่เจ้าระเบียบนะครับเป็นคนที่ละเอียดละออคนที่มีแบบแผนชัดเจน มีความเป็นส่วนตัว ชัดเจนนะครับ แต่ถึงเวลาจะต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างเนี่ยมักจะมี อาการโลเลทุกครั้งครับ และ Justice เนี่ย มันคือการตัดสินใจโดย โดยท่านเองนะครับไม่ได้เกี่ยวกับโชคชะตา ไม่ได้เกี่ยวกับอะไรทั้งนั้น เกี่ยวกับโชคชะตา โชคชะตาไม่เกี่ยว เกี่ยวกับ ท่านนะครับไพ่ที่มันตัดสินเนี่ยมันจะมี judgment อ่า judgment อ่าไพ่กงล้อไพ่ Temperance แล้วก็ไพ่ Justice เนี่ย Justice ก็คือใบที่ไม่ได้ เกี่ยวกับโชคชะตา ไม่ได้เกี่ยวกับเวรกรรม มันเกี่ยวกับวาระของท่านท่านโดยตรงๆนะครับ เอาเป็นว่าการเงินไม่มีปัญหาแล้วครับเป็นคิงเหรียญนะอืม หรือคุณมีปัญหา คุณก็จัดการเจ้านายคุณเนี่ยไม่ไม่น่าจะมีปัญหาการเงินหรอกขึ้นคิงเหรียญนะ คนทำธุรกิจค้าขาย โดยเฉพาะขายของแพงๆครับ รุ่งโรจน์เนี่ยอย่างไอ้สองดาบเนี่ยก็เป็นอาชีพนะอาชีพเกี่ยวกับการสื่อสารมวลชน การสื่อสารทุกรูปแบบอะตอนเนี้ยใช่หมดนะครับ อินเทอร์เน็ตออนไลน์ออนไลน์อะไรเงี้ยจริงมันสื่อสารมวลชนหนังสือพิมพ์วิทยุโทรทัศน์อะไรเงี้ยมันใช่นะครับ แต่นี่คือการสื่อสารสื่อสารให้ระวังระวัง ข่าวปลอมหรือว่าเรื่องไม่จริงนะครับ หรืออาจจะเป็นข่าวร้าย จากทางไกลแดนไกล ถ้าคุณไม่เห็นกับตาไม่ได้ยินกับหูตัวเองอย่าไปเชื่อครับสองดาบอะมักจะถูกชักจูงง่ายนะครับหรือปิดหูปิดตาตัวเองด้วย นั่นคือเลือกที่จะเชื่อ เออเลือกที่จะเชื่อในที่ตัวเองพอใจอ่ะเออไอ้นี่มันมันพูดเรื่องนี้นี่ฟังแล้วเออ ดีว่ะเออแต่คนพูดเรื่องเดียวกันฟังแล้วไม่ดีก็ไม่อยากจะเชื่อก็เนี่ยจะเป็นอย่างเงี้ยสองดาบนะครับแต่ Justice ก็เป็นไพ่ใหญ่ไพ่ของการตัดสินใจที่คุณจะเปลี่ยนอะไรสักอย่างหนึ่งหรือต้องการทำอะไรสักอย่างหนึ่ง เนี่ยไอ้ Devil ก็มีแผนไวร้ายแล้ว High Priest มันก็มีความคิด มีแผนการโดยไม่บอกใครอ่ะอืมนั่นแหละใช่ แล้วก็ไอ้ตัวส่งผลอ่าส่งผลดีผลผลเสียนี่มันเป็นเก้าดาบ นั่นคือก็นั่นก็คือไม่มี ไม่มีอะไรอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มาตรฐานอะ อืม หรือว่าหลักการ ให้มันดูแลสมดุลมีและสมเหตุสมผลอะไม่มีมันตัดสินใจบนพื้นฐานของความรู้สึกทางอารมณ์อย่างเดียวเลยนะ อันนี้ต้องระวังนะครับ อ่ะมาดูเรื่องการงานนะ เก้าไม้เท้า หนึ่งไม้เท้า เอ้ยเด็กถือไม้เท้านะครับ การงานยังไม่ถือว่าย่ำแย่อะไรนะครับ มีพระใหญ่คอยช่วยเหลืออยู่นะครับ ระวังโดนขี้โกงเดียวอ่ะ ไม่งั้นก็เป็นคนตัวโกงซะเอง เออ แล้วมันจะผ่าน มันจะรอด อืม ครับ การเงิน อ่ะ อย่างที่บอกแล้ว มีคิงเหรียญ อืม มันก็ไม่ได้แปลว่าคุณรวยบางทีอ่ะ แต่ถ้าขึ้นคิงเหรียญมา การเงินจะติดขัดอ่ะ ท่านก็มีแหล่งการเงินที่ท่านจะพึ่งพาได้อยู่แล้ว ชัดเจน เพียงแต่ว่า ท่านอาจจะเข้าไปวิธีไหน โดยวิธีเด็กถือดาบหรือ แจ็คถือดาบพัง อ่า ถ้าเข้าไปโดยเด็กถือไม้เท้า อืม อันนี้ยิ่งชัดเจน มีการสื่อสาร มีการมีเหตุมีผล มีอะไรอย่างเงี้ย อืม หรือจะใช้พลังอำนาจ หรือจะใช้ อะไรอ่ะ ไม่สนผิดถูกเนี่ย ขึ้นอยู่ ขึ้นอยู่กับคุณนะครับ เพราะเนี่ยไพ่มันเรื่อง เรื่องของอารมณ์นี่เยอะมาก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขึ้นเข้าไปแล้ว ไอ้นี่ยิ่ง ไอ้นี่ยิ่งพาตัวร้ายพาตามแห่นะ คิงดาบมันคือใจร้อน เด็กถือดาบมันก็ใจร้อน มักจะทำอะไรตามใจตัวเองเป็นหลักนั่นแหละครับ อ่า เรื่องการเงินเรื่องความรักก็ไม่โดดเด่นนะครับ ไม่โดดเด่นอย่างมาก นอกจากมีอะไรกันเท่านั้นแหละ จะเรียกว่าความรักเปล่าอ่ะ เพราะมันถึงเป็นอย่างเงี้ย ไฮพีทเนี่ยมันก็ไพ่ความรักที่ปกปิดแอบซ่อน รักที่ไม่เปิดเผยนะ เดวิลก็เป็นเรื่องความลุ่มหลง ชายกับชาย หญิงกับหญิง ชายหมดเดี๋ยวนี้ หรือว่าเป็นชู้นะ เป็นชู้ แอบไปมีคนนู้นคนนี้แล้วก็มีอะไรไปเรื่อยระวังนะครับ สุขภาพเรื่องเนี่ยแหละทางเพศเนี่ย ทางเพศสัมพันธ์เนี่ย ระวังเสียทั้งเงินเสียทั้งตัวครับ อย่าไปเชื่อใจอะไรใคร ถ้าเรา ไม่รู้สึก แต่จริงๆคนที่ได้เดวิลเนี่ย มันจะมีสัมผัสพิเศษนะครับ โดยเฉพาะ อ่า มีไฮพีทด้วยเนี่ย ไฮพีทก็ไพ่หมอดูเนี่ย มันคือจะมีสัมผัสพิเศษหรอกว่าควร คุณจะรู้ว่าใครมาแบบไหนเพื่ออะไร คุณจะรู้สึกได้เองครับ นั่นแหละ ถ้าตัดสินใจอะไรนะครับ บนพื้นฐานของเหตุผลไม่พอ ก็ใช้ ความรู้สึกอ่ะ คือเซนส์สัมผัสอ่ะ ไอ้ไฮพีทมันมีเซนส์สัมผัสอยู่แล้วนะครับ ใช้เซนส์สัมผัส คือเชื่อตามเซนส์สัมผัสตัวเองไปเลย บางทีไม่ต้องยอมเชื่อใคร เราเชื่อ เชื่อว่าอันนี้มันดีแน่ ก็ทำอันนั้นไปเลยนะครับ แล้วไม่ต้องคิดมากมายหลายแผนด้วย คิดแผนเดียวแล้วทำไปเลย อ่า ความรักไม่โดดเด่นนะครับ เนี่ยน้อยอกน้อยใจอยู่ อืม แฟนไปแอบมีชู้ อืม ไม่รู้จริงหรือไม่จริงนะ พอสองดาบอะบอกแล้วว่าข้อมูลข่าวสารเข้ามา บางทีมันเชื่อเชื่อถือไม่ได้ทั้งหมด ต้องเห็นกับตา ชัดๆ และยินกับหูเลย ชัดๆนั่นแหละถึงจะเชื่อนะครับ ตำแหน่งที่เก้า ตำแหน่งความรู้สึกภายในรู้สึกอะไรนะครับ เด็กถือไม้เท้าก็คือการเรียนรู้ การเรียนรู้และการเดินทางนะครับ ออกจากสิ่งที่ไม่มีความสุข ไปหาสิ่งอะไรที่มันมีความสุขยิ่งกว่าดีกว่านะครับ เรื่องสุขภาพอ่ะอย่างที่บอกเดวิลเกี่ยวกับทาง เครื่องเพศทั้งหลายทั้งเพศหญิงเพศชายเนี่ยทั้งนั้นนะ นะครับ โรคประหลาดโรคแปลกๆอืมโรคที่ อ่า อยู่ๆก็มาอยู่ก็ไปเนี่ย ตอนไม่มีจริงๆนะอืม อ่าเริ่มเนี่ยครับเริ่มงูสวัสด์อะไรเนี่ย โรค ร้อนในอะไรพวกเนี้ยเออเนี่ยโรคพวกนี้มันมันเกิดจากความเครียดอ่าร่างกายพักผ่อนไม่เพียงพออ่า เกิดจากการ กินขับถ่ายไม่เป็นเวลาเนี่ยใช่หมดนะครับเรื่องสุขภาพเนี่ย ตัวเนี้ยใช่ตัวเนี้ยเรื่องสายตาไมเกรนความดันนะครับ เนี่ยโรคซึมเศร้าโรคคิดมากอืมคิดไปเองอ่าครับ อ่ะเนี่ยไพ่ของคนที่เกิดวันพฤหัสนะครับ โทรศัพท์มันบอกว่ามันร้อนอีกครับ อืม เขาก็ร้อนกันทั้งประเทศอ่ะเฮ้ย ไม่ใช่นายร้อนอยู่คนเดียวนะโทรศัพท์นายอย่าเอาแต่ใจดิ นายมีหน้าที่ทำงานก็ทำ นายจะบอกว่าร้อนบ่อยๆเลย ผมไม่มีตังค์ซื้อใหม่นะนายอย่ามาร้อนนะเออ เพราะฉะนั้นผม รีบจบก่อนที่มันจะร้อนแล้วมันดับเองเลยดีกว่า <laughs> มันคือภาพรวมนะครับผมพูดเนี่ยคือภาพรวมนะครับ แล้วก็มันเหมือนกันดูแบบโปรยหว่านนะครับมันมันไม่ได้เจาะจงนะครับ เพราะทุกใบมันมีความหมายชัดเจนแล้วทุกใบก็สามารถตีความได้หลายหลายเรื่องหลายหน้ามากเพราะฉะนั้นใครไม่เข้าใจเรื่องอะไรนะครับใครสงสัยเรื่องอะไรเกี่ยวกับชีวิตของท่านเมื่อเดินทางมาถึงจุดหนึ่งอ่ะ ท่าน อ่ะไม่รู้จะพึ่งใครเอาก็พึ่งคนนี้ก็พึ่งดวงชะตา แต่ท่านก็ต้องมีบนความเป็นจริง ของชีวิตจันทร์ทั้งชีวิตจริงของท่านอ่ะอย่างน้อยก็ครึ่งหนึ่งอ่ะอีกครึ่งหนึ่งค่อยคือการวัดใจหรือวัดดวงที่เขาเรียกวัดดวงการเปิดไพ่เลยดูเลยเอออย่างเงี้ยผมก็พูดเป็นภาพรวมๆนะครับเพราะว่า คนที่เกิดพฤหัสมันไม่คงไม่ได้ดูคนเดียวมันคงดูกันเยอะแล้วทุกคนก็คงไม่ได้มีอะไรเหมือนกันชีวิตเหมือนกันจะเจอเหมือนกันดีเหมือนกันแย่เหมือนกันทั้งหมดอ่ะมันในความเป็นจริงไม่ใช่นะครับพวกดูภาพรวมมันก็อาจจะ ดูไว้เป็นแนวทางนะครับว่าเราเจออะไรเราจะต่อสู้เราจะหลบเลี่ยงเราจะอะไรไงกับมันมีแค่นั้นนะครับนอกนั้นไม่ต้องมาสนใจ นะครับ แต่ถ้าท่านสงสัย อยากมีข้อสอบถามอะไรอยากทักทายอยากพูดคุยอะไรก็ได้นะครับ ก็ขอบพระคุณหนึ่งคนหนึ่งท่านนะครับ ที่ แสดงความคิดเห็นมานะครับ ดีใจมากครับ ดีใจอย่างถูกวันที่ห้าครับ ผมจะไล่อ่านทุกคอมเมนต์เลยครับ ไล่อ่านทุกคอมเมนต์เลยครับ และตอบด้วยครับ พออาทิตย์หนึ่งมันจะมีแต่คอมเมนต์ <laughs> บางทีก็สองกับสามอาทิตย์ ไม่เป็นไรครับ อืม ก็ยังยืนยันว่ายังทำเหมือนเดิมอยู่ ก็ประมาณนี้แหละครับ อ่า นะครับ เป็นภาพรวมนะครับ ผิดถูกอย่างไรนะ อ่า นะครับ ดูที่เจตนา เจตนา ให้นะครับ สิ่งที่ผมให้ สิ่งที่ผมบอกเจตนา นั่นคืออยากช่วยเหลือนะครับ อยากชี้แนวทาง อยากให้ท่าน อ่า มีทัศนคติวิธีคิดของท่านนะครับ ให้มีความสุขได้นะครับ ในที่สุดแล้วเราก็ต้องพึ่งตัวเราเองนะครับ นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเริ่มที่ตัวเรานะครับ จากความสุขหรือความเศร้าหรือความอะไรก็แล้วแต่ มัน มันอยู่ที่ตัวเรานะครับ หลีกเลี่ยงว่าไม่เจอความสุขก็ไม่ได้ หลีกเลี่ยงไม่เจอแต่ความทุกข์ก็ไม่ได้นะครับ มันของมันสลับกันมันมีแค่สองด้านนะครับ ขอบคุณที่รับ ติดตามรับชมรับฟังกันจนถึงนาทีนี้นะครับ พูดผิดพูดถูกเป็นไรเนี่ย ไม่เป็นไรแล้วครับ กลัวโทรศัพท์เครื่องมันร้อนแล้วมันพะวง <laughs> อ่านะครับ ก็ประมาณนี้แหละครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ตามรับชมรับฟังนะครับ ขอบพระคุณ อ่า สิ่งดีๆนะครับ ที่มีให้กัน ขอบพระคุณที่ ยังติดตามยังรับชมกันอยู่นะครับ ขอบพระคุณที่แสดงความคิดเห็นนะครับ อานิสงส์ผลบุญทั้งหลายดีๆนะนะครับ ให้ครูบาอาจารย์แล้วก็ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายคุ้มครองพวกท่านที่ชมกันอยู่นะครับ ทุกเพศทุกวัยทุกชาติทุกภาษานะครับ ให้มีแต่ความสุข ให้พบแต่ความสะดวกสบายนะครับ ให้ชีวิต ราบรื่นนะครับ ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ มีโชคมีลาภเดินทางปลอดภัยนะครับ ฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับ เบาๆสักคนละหนึ่งจึกสองจึกนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมมหาศาลยิ่งใหญ่ครับ ขอบพระคุณที่ตามรับชมนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ